มีหลาย angle หลายมุมมองนะ
อะไร ใช่ใช่แหละมุมมอง
สำหรับประเด็นตรงนี้
ใช่ใช่
คือจะบอกว่ามีการทำธุรกรรม
ครับ
กันก่อนที่จะมีการขายให้กับเทมาเซก
อืม
แต่ธุรกรรมนั้นเกิดขึ้นในตลาดหุ้นหรือเปล่าล่ะ
อ่า <laughs> ใช่ใช่
ถูกไหมและใครเป็นผู้ทำธุรกรรม
อ่า อืมใช่เนี่ยครับ
มันก็มีการตั้งคำถามมันก็มีการโต้แย้งกันอยู่ใน
อืม ครับ
หลายๆประเด็นนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของมุมมองแล้วล่ะ
อ่า ใช่ใช่ก็เป็นเรื่องของการบริหารภาษีอะในสมัยนั้นนะก็มุมมองก็แตกต่างกันไปนะครับ
แต่ในแง่ของ
อือฮึ
การติดตามดูสถานการณ์แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารตรงนี้
ครับ
ก็ไม่มากก็น้อย
อือฮึ
นะก็เรื่องนี้มันก็คงจะมีผล ต่อทิศทางการเมืองไทย
อ่า
ในช่วงหลังจากนี้ด้วย
อ่าใช่
นะ
ครับ
ซึ่งแน่นอนตลาดหุ้นนะฮะก็ต้องดู
อือฮึ
ภาคการเมือง
อือฮึ
เป็น indicator หลักตัวหนึ่ง
ใช่
นะฮะเพื่อที่จะมีการประเมินสถานการณ์ทิศทางการเคลื่อนไหวของตัวดัชนีแล้วก็ราคาหุ้น
อืม
ในส่วนต่างๆนะฮะงั้นก็ติดตามประเด็นนี้ไว้นะแล้วก็
ครับ อ่า ครับ
ดูว่ามันก็คงจะมีผลแหละต่อความเป็นไปของการเมืองหลังจากนี้แต่จะมีผลอย่างไรมากน้อยแค่ไหน
อืม อืม
ตรงนั้นก็เป็นโจทย์นะฮะที่มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ครับ
นี่มีทางคุณสิริพจน์นะฮะท่านผู้ชมของเรานี่
ครับ
ก็ส่งคอมเมนต์มาน่าสนใจ
ครับ
บอกให้เสียภาษีขายหุ้นนะ
อือฮึ
แต่เงินที่ขายหุ้นโดนยึดไปแล้ว
อืม
แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาให้ล่ะครับ
อืมเนี่ยน่ะสิเออ
สุดท้ายก็ไม่ได้เงินจากการขายหุ้น
เออ
<laughs> เนี่ยก็เป็นอีก angle หนึ่งอีกมุมมองหนึ่ง
ใช่ อาๆใช่ๆๆ
ถูกไหมมันก็นานาจิตตัง
อือฮึ
แต่นี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ก็เกิดขึ้นแล้วจริง
อา
เมื่อวานนี้ของคุณทักษิณนี่2เหตุการณ์ใหญ่ๆเลยนะ
มาในวันเดียวประจวบเหมาะเลยนะ
ทั้งเรื่องของภาษีนี่ก็ดี
อา
แล้วก็มีกรณีที่อัยการสูงสุด
ครับ
ก็ปรากฏว่าสุดท้าย
อือฮึ อือฮึ
ตัดสินใจที่จะยื่นอุทธรณ์
อา
ในคดี 112 ที่ก่อนหน้านี้ศาล
ครับ อือฮึ
ชั้นต้นก็ยกฟ้องคุณทักษิณไปแล้ว
อา
นะฮะอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็น2เหตุการณ์ใหญ่ๆ
ครับ อือฮึ
ก็ตลาดหุ้นจับตาดูกันหน่อยนะฮะประเด็นเหล่านี้เนื่องจากว่ามันจะมีผลต่อภาพรวม
ครับ อืม อ๋อ ครับ
ของตลาดได้นะฮะในช่วงระยะถัดไป
เออ